พี่บัสครับ
ว่าไงน้อง
ปีนี้จะเปิดสอบอำนวยการเตรียมตัวยังไงดีครับพี่บัส
โอเค ถ้าอยากสอบติดเนี่ยจริงๆแล้วมีหมดอยู่ 3 ประเด็น และนอกจากสายอำนวยการเนี่ยอย่าพูดหมดเลยปราบปรามพิสูจน์หลักฐานด้วยเป็นยังไงตามพี่บัสไปครับ คราวนี้เนี่ย3ข้อที่พี่บัสบอกเนอะถ้าน้องทำครบ 3 ข้อนี้ยังไงเราก็สอบติดตำรวจ แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนข่าวลือตอนนี้เนอะสายปราบปรามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 6,321 อัตรายังไงเนี่ยเราน่าจะโฟกัสเตรียมสอบเมษายนนี้ ถัดมาที่2ครับน้องตอนนี้เนี่ยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับสายพิสูจน์หลักฐานเนอะที่จะมีการสอบตอนนี้ แล้วก็ในขาของอำนวยการนะครับที่มีการอนุมัติมาตั้งแต่ปี 67 ยังไงปี 68 เนี่ยน่าจะมาในช่วงกลางปี คราวนี้ไม่ว่าเราจะสอบสายงานไหนเนี่ยนะครับเริ่มจากเรื่องแรกก่อนที่น้องจะต้องรู้คือ แต่ละสายงานสอบวิชาอะไรครับเดี๋ยวพี่บัสขึ้นรูปดังต่อไปนี้เลยครับ รูปนี้เนี่ยนะครับถ้าน้องคนไหนได้ไปเนอะอยากให้น้องไปติดที่โต๊ะอ่านหนังสือเลย เพราะจะเป็นการบ่งบอกว่าวิชาไหนเราสอบอะไร และแต่ละสายงานเนี่ยออกอะไรบ้าง ถัดมาเรื่องที่2ครับน้องคือเรื่องเกี่ยวกับเกณฑ์ผ่านครับพี่บัสเคยพูดอยู่บ่อยๆว่าถ้าน้องอยากสอบผ่านเนี่ยปราบปรามเนี่ยน้องเตรียมไว้เลย 100 บวกคะแนน แต่ถ้าน้องเนี่ยกลุ่มอำนวยการน้องเตรียมไปเลย 120 บวกคะแนน ดังนั้นเนี่ยพี่บัสอยากให้น้องเนี่ยโฟกัสที่เป้าหมายของคะแนนจริงๆโอเคไหมครับและข้อที่3ครับน้องหนีอะไรไม่ได้เลย นอกจากฝึกทำข้อสอบเก่าครับนี่ตามพี่บัสมาครับเล่มนี้ครับเล่มเหลืองแดงในตำนานไม่แน่ใจว่าตอนนี้โค้ดหมดหรือยังเนอะหรือถ้าน้องคนไหนเนี่ยได้ฝึกทำพี่บัสจะบอกเสมอว่าให้น้องเนี่ยฝึกทำจากตัวข้อสอบเก่าเพราะการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยได้เห็นภาพรู้จุดแข็งรู้จุดอ่อนของตัวเอง เรียกว่าใครก่อนทำข้อสอบเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยฝึกทำหมดเลยเนอะโดยเล่มนี้เนี่ยจุดเด่นของมันคือมันมีตั้งแต่วิชาเลขไทยอังกฤษคอมสังคมกฎหมาย รวมไปถึงระเบียบงานสารบัญแล้วก็ตัวพรด46ที่เคยออกข้อสอบด้วย ดังนั้นเล่มนี้เนี่ยมันจะได้ครบทุกสายงานเลยนะครับครบจบอยู่ในอันเดียวปกติเนี่ยราคา 990 บาท ถ้าเผื่อพี่บัสเห็นแวบๆจะราคาอยู่ที่ 395 คูปองลด 600 บาทครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย ยังไงเนี่ยเราสอบติดตำรวจแน่นอนเพราะเล่มนี้ครับ